สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักหลังเดือนมิถุนายนค่ะ 16-30 มิถุนายน 2564 นะคะ ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ สิงห์ และก็ธนู หากเพื่อนๆท่านไหนไม่ทราบว่าตนเองในลัคนาราศีอะไร สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดตรวจสอบได้นะคะ ที่ใต้คลิปได้เลย การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ เป็น general reading อ่านแบบทั่วไป ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือพลังงานหน้าไพ่ที่จะเกิดขึ้นอาจจะไม่เกิดขึ้นใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีธาตุไฟทุกๆท่านนะคะ ขอช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของคนโสดธาตุไฟในปักหลังเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ เรามาดู Main Energy หลักกัน นะคะ ว่าตอนนี้ชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้างคะ Lovers ใบแรก The Lovers คือสถานการณ์หรือช่วงระยะเวลานะคะ ที่ตอนนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ เกิดการตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ The Lovers การตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งที่มีแรงดึงดูดใจนะคะ ให้กับเรามากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ ค่อนข้าง ที่จะอยู่ในภวังค์อะเป็นอารมณ์แบบของความรู้สึกที่แบบเรา รู้สึกชอบเขามากๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสถานการณ์หรือความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณอะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ คนที่ ชาว ธาตุไฟนะคะดิวอยู่ด้วยเนี่ย หรือกำลังตกหลุมรักนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ ฉลาดนะคะ ชอบเรียนรู้ แล้วก็ ชอบที่จะศึกษาค้นคว้าเรื่องราวใหม่ๆ เขาจะมีความสนใจ เรื่องราวต่างๆอะค่ะ ที่เกิดขึ้นรอบตัวของเขานะคะ ชอบเรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดี แล้วก็สื่อสารเก่งนะคะ มีความสามารถในการสื่อสารด้วยเนาะ ในบางคนนะคะ ชาวธาตุไฟเนี่ย หมอมองนะว่า ในปักเนี้ยมันจะเป็นช่วงระยะเวลานะคะ ที่คุณได้เรียนรู้นะคะ ได้เรียนรู้กับคนที่คุณชอบนะคะ หรืออาจจะเป็นคนคุยของคุณนะคะ จะได้มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วล่ะนะ คนโสดจะไม่โสดหรือเปล่าในปักนี้นะคะ เนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะ อยากเริ่มต้นใหม่ที่มันมั่นคงนะคะ 1ไม้เท้า คนที่คุณเจอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันด้วยก็ได้นะคะ ไม้เท้ามันคือไพ่ของตัวแทนในเรื่องของการงานเนาะ ชาวธาตุไฟก่อนหน้านี้นะคะ น่าจะเพิ่งเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันผิดหวังมานะคะ เป็นสถานการณ์ที่เราเจอความรักความสัมพันธ์ที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นสภาวะของการรักๆเลิกๆเนาะก่อนหน้านี้นะคะ คนโสดธาตุไฟ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ในบางคนนะ เจอความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเขาต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับเราอะค่ะ ในความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่มี ความจริงใจอะ ในขณะเดียวกันเรามองความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนใหญ่เราจะมองความรักสัมพันธ์แบบว่าจริงใจนะคะ เราต้องการความจริงใจกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการอะไรที่มันเป็นแบบมีคอมมิตเมนต์อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม1เหรียญ การที่ เราอยากที่จะหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆให้กับเขานะคะ บางคนชาวธาตุไฟอ่ะมีการลงทุนในความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ ลงทุนในที่นี้หมายความว่าเราเป็นสายเปย์อะค่ะ เราจะมีการหยิบยื่น นะคะ สิ่งของที่มีค่านะคะ ของขวัญของฝาก มีอะไรติดไม้ติดมือไปให้เขาเสมอนะคะ ในความสัมพันธ์ ด้วยความที่เราอยากจะดูแล เราอยากที่จะแสดงให้เขาเห็นว่า เฮ้ย เราจริงใจกับเขา อย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนว่าหยิบยื่นเท่าไหร่มันอาจจะไม่พอ กับเธอหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ 8ถ้วยนะคะ ตกอยู่ในสภาวะหรือสถานการณ์ที่ได้รับคำพูดนะคะ ที่มัน บาดใจนะคะ มันบาดใจ 5 ดาบนะคะ คือสถานการณ์ของการที่มีการทะเลาะกันนะคะ หรือ เป็นสถานการณ์ที่ มันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ เป็นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นการสื่อสารที่ไม่รักษาน้ำใจซึ่งกันและกันค่ะ ในบางคู่นะคะ คือต่างคนต่างมองนะคะ เราเข้าใจอย่างหนึ่ง เขาเข้าใจอีกแบบหนึ่ง เป็นเรื่องของ miscommunication นะคะ หรือว่าเป็นการที่อาจจะไม่อยากเปิดใจฟังก็ได้นะ ต่างคนต่างหันหลังให้กันอย่างเงี้ยค่ะ ตัวของเราเองนะคะก็เลยเลือกที่จะเดินออกจากความรักความสัมพันธ์มานะคะเพื่อ ไปหาความหวังใหม่นะคะบางคนเป็นสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะผู้หญิงเดินอยู่ใต้เงาจันทร์นะคะความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่มีทางออกนะคะความสัมพันธ์ที่อยู่ในใต้แสงจันทร์อยู่ในใต้เงามืดนะคะเป็นความรักที่ไม่มีสถานะนะ ตัวของเราเองมีความรู้สึกให้กับเขาคนนั้นนะคะค่อนข้างมากเลยฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่า มันคงไม่ใช่เรื่องดีที่คุณจะต้องอยู่ต่อไปในพื้นที่ที่เขาไม่อยากให้เราอยู่นะคะเดินหันหลังออกมาจากเขาดีกว่าประมาณนั้นนะคะ ไพ่สลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาที่เป็นคนเดินออกมานะคะ อีกกรณีนึงนะคะในเป็นภาพรวมนะคะชาวธาตุไฟ ในช่วงนี้จะมีการได้เริ่มต้นงานใหม่ๆเนาะ1ไม้เท้านะคะบางคนที่ไม่ได้ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็ได้รับโอกาสนะคะได้พิสูจน์ตัวเองนะคะได้งานใหม่นะคะ ได้งานใหม่แต่งานนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นงานที่คุณต้องการด้วยนะคะแล้วก็สามารถทำเงินให้กับคุณได้ด้วยนะคะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะคะน่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ การสื่อสารทางออนไลน์เนาะไพ่ดาบ อาจจะติดๆขัดๆบ้างนะคะหากใครที่เริ่มงานไปแล้วเนาะยังมีเรื่องของการปรับตัวนะคะแล้วก็เรื่องของการ เรียนรู้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ บางคนนะคะเข้าไปทำงานในที่ที่มันมีความขัดแย้งอยู่แล้วนะคะ มีความขัดแย้งในทีมอะค่ะในแผนกในองค์กรนะคะแล้วเราต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสภาวะหรือสถานการณ์นั้นๆนะคะที่ตัวของเราเองก็อยากเดินออกมานะ เราก็ไม่ได้อยากที่จะเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในจุดนั้นสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถามว่าเรารู้สึกยังไงนะคะหมอมองว่ามันเป็นงานที่คุณค่อนข้างที่จะชอบอยู่เหมือนกันนะคะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณต้องปรับตัวนะคะแล้วก็ ฝ่าฟันมันไปนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานนะคะของคนที่อยู่ในใจของชาวธาตุไฟนะคะคนที่ชาวธาตุไฟคนโสดยังคงเก็บเขานะคะไว้ในส่วนลึกของหัวใจเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามาอัปเดตชีวิตเขากันค่ะ The Moon นะคะ คนคนนั้นนะคะของชาวธาตุไฟคนโสดอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ The Chariot เขาเองอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะมีความแตกต่างในด้านภาษาและวัฒนธรรมนะคะ งานที่เขาทำอยู่ช่วงนี้เขาน่าจะทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางได้ด้วยเนาะอาจจะมีเรื่องให้เขาต้องเดินทางนะคะต้องติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะหากเป็นคนไทยเนาะ ตัวของเขาค่ะตอนนี้นะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขา ได้บริหารเสน่ห์นะคะ จะค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ มีตัวเลือกนะคะมีคนเข้ามาให้เขาเลือก9ถ้วยนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่เขาอะค่ะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะออกไปเจอเพื่อนฝูงหรือว่าทำกิจกรรมนะคะที่ตัวเองชื่นชอบนะคะจะเป็นช่วงที่เขาอะค่ะมีออร่าเนาะมีออร่าจับฉะนั้น อาจจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะให้เขาได้พูดคุยนะคะแต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะเป็นรักทางไกลนะคะรักที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในเรื่องของอายุนะคะในเรื่องของการสื่อสารภาษาอย่างเงี้ยค่ะความแตกต่างค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะนะคะ The Moon จะเป็นความสัมพันธ์ที่ พูดคุยกันนะคะ เป็นคนคุยนะคะไม่มีสถานะ ตัวของเขาเองค่ะในช่วงนี้ จะค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะแต่ตรงค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่า King of Swords ขึ้นมานะคะเขาจะเป็นคนที่ มีเหตุและผลนะคะแล้วก็ พูดจาและสื่อสารตรงกับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะจะไม่ได้อ้อมค้อมหรืออะไรนะในช่วงนี้นะคะอาจจะมีอารมณ์ขึ้นๆลงๆบ้างนะคะแล้วก็ พูดจาผงผางไปบ้างนะคะแต่ชัดเจนนะคะแล้วก็จริงใจ ตัวของเขาค่ะตอนนี้เหมือนกับมีการรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะต้องเป็นรักทางไกลแน่ๆเลยนะคะต่างจังหวัดก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติก็ได้สองไม้เท้านะคะตัวของเขายังมีการรอคอยการกลับมาของใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขายังคงมีหวังอยู่เหมือนกันนะคะเขามีหวังเขาอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยอะค่ะ รักที่มันไกลกันอะหมอรู้สึกอย่างนั้น เรื่องของระยะทางที่แตกต่างกันเรื่องของภาษาเรื่องของความแตกต่างกันค่อนข้างมากเลย นะคะตัวของเขาตอนนี้ ก็เลยเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ9ถ้วยเนาะ คนคนนั้นนะคะของชาวคนโสดธาตุไฟอาจจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการ ให้ความรู้ผู้อื่นเนาะ คอยสั่งคอยสอนคนอื่นนะคะครูบาอาจารย์นะคะนักวิชาการเนาะ คนที่ต้องคอย ให้ความรู้คนอื่นๆนะคะผู้นำศาสนานะคะงานที่เกี่ยวกับศาสนา อีกคนนึงนะคะ เขาเองอาจจะประกอบอาชีพเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือ ประกอบอาชีพรับราชการนะคะ ทหารตำรวจ แพทย์ผ่าตัดนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับ อุตสาหกรรมอะค่ะ งานที่ต้องออกแรง งานหนักๆ งานใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็เป็นงานที่ต้องเดินทางด้วยเช่นเดียวกัน คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายแล้วก็เปราะบางง่ายด้วยนะคะ ในด้านของอารมณ์เนาะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ จะเป็นคนรักครอบครัวค่ะ แล้วก็จะเป็นคนค่อนข้างดูลึกลับนะคะ แต่มีเสน่ห์น่าค้นหาเนาะ คีปลุกนะคะ มีฟอร์มนะคะ วางฟอร์ม วางตัวเก่งนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นๆนะคะ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นๆนะ ตัวของเขาเองนะคะ ในช่วงนี้ก็จะเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ ได้บริหารเสน่ห์ แล้วก็ อยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวธาตุไฟคนโสดในปักนี้ค่ะ มีเกณฑ์ไหมคะที่จะมีใครเข้ามาพูดมาคุยด้วยนะคะ หรือถ้ามีแล้วก็อาจจะมีเพิ่มมาด้วยหรือเปล่านะคะ เรามาดูกัน ถ้ามีเนี่ยจะเป็นคนลักษณะยังไงนะคะ 4 ดาบ คนคนนี้น่าจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ อาจจะนิ่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ตัวของเขาเนี่ย เด็กถือไม้เท้า อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเรานะคะ เป็นคนที่มีความ มั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่มี passion กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ตัวเองจะทำนะคะ เป็นคนเอางานเอาการอยู่เหมือนกันนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนโสดค่ะ จะเป็นคนแบบโสดๆมาเลย 9 เหรียญนะคะ จะเป็นคนที่โสดแล้วก็ ดูแลตัวเองดีนะคะ จะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี เป็นคนที่ สวยๆรวยๆหล่อๆเชิดๆอะประมาณนั้นอะ9เหรียญอะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองนะคะ แต่งตัวดีแล้วก็วัยเนี่ยก็น่าจะเด็กกว่าเราเนาะ เด็กถือไม้เท้า แต่จะเป็นเด็กที่มี passion เยอะนะคะ เป็นเด็กสายกิจกรรมนะคะ เป็นเด็กแบบ แรงเยอะอะ เป็นสายกิจกรรมน่ะ แต่เขาน่าจะอยู่ในสภาวะเครียดอยู่เหมือนกันนะ 9 ดาบมากับ4ดาบ แล้วก็7ดาบ แสดงว่าคนคนนี้นะคะ เขาน่าจะเพิ่งไปสู้อะไรสักอย่างหนึ่งมานะคะ ในชีวิตของเขา อาจจะเป็นสู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่าสู้ เรื่อง เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่เขาอะเพิ่งไปรับไปรู้มานะคะ7ดาบ สภาวะของการทำอะไรลับๆล่อๆการสืบการส่องนะคะ ตัวของเขาเองนะอาจจะไปสู้มามากแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยรู้สึก เหนื่อยนะคะแล้วก็อยากที่จะพัก ตัวของเขาเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปกับเรื่องของการ ทำงานและก็เรื่องของการอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะเด็กถือไม้เท้าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบมี passion นะคะ มี passion มากๆเลยนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ตัวเองชื่นชอบอะเขาจะโฟกัสแต่กับเรื่องนั้นนะคะจนกว่ามันจะสำเร็จนะคะเขาจะใส่เต็มเลยประมาณนั้น9เหรียญเห็นไหม จะเป็นคนที่ดูดีนะคะ ฐานะก็โอเคนะคะแล้วก็ มีความสุขกับการที่เขาได้อยู่กับตัวเองอะ เนี่ยคนคนนี้เขาจะเป็นแบบนั้นนะคะไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอะไรแม้ว่าจะเครียดจะอะไรแต่เขาจะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ พลังงานของคนคนนี้นะคะจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเดียวกันกับคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามายังไงเนาะ เขาเข้ามาแบบไหนนะคะในความสัมพันธ์ หมอมองนะคะ7ดาบเนี่ยเขาน่าจะแอบสืบแอบส่องคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียลด้วยก็ได้นะคะ Line Facebook Instagram Twitter นะ ไพ่ดาบนะคะคือออนไลน์นะคะ มาเยอะ เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะเนี่ย เพื่อนในโซเชียลมีเดีย อ่ะเรามาดูกันค่ะว่า ถ้าเขาจะเข้ามาเขาจะเข้ามาแบบไหนเอ่ย Queen of Cups Lovers มาใบที่2ค่ะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แอบชอบคุณมานานแล้วนะ1ดาบโอเคออนไลน์นะคะ เขาจะติดต่อมาทางออนไลน์ค่ะนะคะจะมีการส่งข้อความมานะคะมีการ say hi มีการฮัลโหลมีการเข้ามาเตาะนะคะเข้ามาเตาะมาหยอดในโซเชียลมีเดียนะ เขาจะเป็นคนที่แอบชอบคุณมานานแล้วไพ่ Lovers ขึ้นนะคะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ อาจจะสืบส่องเราเนี่ยในออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะนะคะแล้วก็แต่เขาอ่ะน่าจะมีความกังวลใจอยู่เนาะมีความกังวลใจอยู่ King of Cups คือเหมือนเป็นสภาวะของการไม่มั่นใจในตัวเองว่าถ้าเขาเริ่มความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะตอบรับไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาอยากดูแลเนาะไพ่ใบนี้ราชินีถ้วยนะคะจะเป็นการพยายามเก็บความรู้สึกของตัวเองอะแอบชอบ เหมือนเป็นรักที่แบบแอบชอบเนี้ยค่ะ แอบชอบมาสักระยะหนึ่งนะคะ ได้แต่สืบแต่ส่องแต่มองนะคะ เข้ามาแบบศึกษาดูว่าเราชอบทำกิจกรรมอะไรนะคะ เนี่ยแอบดูอยู่เงียบๆ The Hermit นะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกันได้ด้วยนะคะ คนที่แก่กว่าเราได้นะ เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอะค่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นเด็กไม้เท้าก็จะอีกคนนึงเนี่ยนะคะ ที่เข้ามาจะเป็นคนที่แก่กว่าเรานะคะ เขาจะสืบจะส่องเราแล้วก็จะแบบพยายามศึกษาดูว่าเราอะชอบอะไรนะคะ ทำกิจกรรมอะไรบ้าง ความชอบส่วนตัวเป็นอะไรบ้างนะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะ ถามว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ย เขาก็อยากเริ่มต้นนะ แต่เขาก็ยังคงมีเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่เขาเครียดแหละ ที่เขาไปสู้มาเนี่ยนะคะ เขายังคงยืนมองอยู่ มองว่าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เก่าๆของเขานะ 7 เหรียญ เขายังคงยืนพิจารณาอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค ตัวของเขาสถานะอาจจะโสดเนาะ ตัวของเขามันเป็นสถานะคือโสด ทีเนี้ย เขาเครียดเขาเหนื่อย นะคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา และถามว่า หลุดหรือยังมองว่าหลุดแล้ว แต่ยังคงไม่ลืม นึกภาพออกไหม ไม่ได้คิดที่จะอยากกลับไปหรืออะไร แต่ยังเป็นสภาวะของความรู้สึกที่ยังไม่ลืมอย่างเงี้ยค่ะ ยังคงแบบ เรื่องราวเก่าๆในอดีตมันยังคงอยู่ในความทรงจำเขาอยู่ในความคิดเขาอยู่อะค่ะ เขาก็ได้แต่ยืนมองนะคะ และหาทางออกอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะลืมอะไรประมาณนี้ ฉะนั้น การที่เขาอะค่ะตัดสินใจถ้าเขาทักมานะคะ หรือว่าเข้ามาพูดมาคุยกับเราเนี่ย แสดงว่าเขาคงจะตัดสินใจแล้วล่ะว่าเขาต้องไปข้างหน้านะคะ เขาต้องเดินไปข้างหน้า เขาต้องมองหาความหวังใหม่ๆให้กับชีวิตของเขาความรักชีวิตรักของเขาด้วยนะคะ ประมาณนี้ แล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ แต่จะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาเนาะ เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เขาจะมีลูกเล่นนะคะ จะมีลูกเล่นในความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกัน เวลาที่เขาจะเข้ามาคุยกับเรานะคะ มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะมีสีสันนะ ถ้าคนคนนี้เข้ามา คุณจะมีสีสันในชีวิตนะคะ คุณจะรู้สึกไม่เหงาเลยทีเดียวนะคะ คุณจะไม่เหงาเลย เรามาดูพลังงานเอาคำกันนะคะว่า ในปักนี้นะคะ ชาวโสดธาตุไฟค่ะ จะมีทิศทางความรักความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย สี่ดาบ คุณนิ่งเหรอ คุณอาจจะเหนื่อยด้วยก็ได้นะ The High Priestess Three of Pentacles The Star โอเค สองดาบนะคะ ชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ พลังงานเอาคำของคุณในปักนี้อะค่ะ ถ้ามีใครเข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะคะ เข้ามาแบบ มาขอมาจีบอย่างเงี้ยค่ะ มาขอสานสัมพันธ์กับเราด้วย อยากเริ่มต้นใหม่กับเราเนี่ย ตัวของคุณเองอะค่ะหมอมองนะคะว่าคุณจะยังคง อยู่ในสถานการณ์นะคะ ที่ต้องเลือก2ดาบนะคะ คุณน่าจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะ จะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอะค่ะต้องเลือกมีมากกว่า1คนนะคะ2คนอย่างเงี้ยแล้วคุณจะทำยังไงนะคะ คุณรู้สึกดีนะคะ แต่คุณจะไม่ได้ take action อะไรมากมาย4ดาบ คุณเหมือนกับคุณน่าจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอยู่เหมือนกันเนาะ ความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมากๆ และเราอาจจะยังรู้สึกว่าเรายังเจ็บอยู่ เราผิดหวังอยู่ โอเคมัน ไพ่วันนี้มันอาจจะไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นนะคะ แต่มันเหมือนความเหนื่อยมากกว่า เราเหนื่อยอะเราเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบที่มันเป็นคู่อะอะไรที่มันต้องมาขัดแย้งกัน มาทะเลาะกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องการอย่างนั้น ฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเนี่ย เราก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสของเราหรอกนะคะ เพราะเรายังคงมองหาความหวังใหม่อยู่นะคะ The Star ตัวของเราเนี่ยยังคงแบบมองหาความหวังใหม่ๆอยู่นะคะคนที่จะมาเข้ามาเนี่ยเป็นดวงดาวในชีวิตคุณอะมาเป็นความหวังให้คุณ คนที่คุณอยากเจออย่างเงี้ยค่ะ คือคุณยังคงมองอยู่แหละ แต่ถามว่า สิ่งที่คุณจะคาดหวังต่อไปนี้อะคุณจะเลือกมากขึ้นนะคะ คุณจะเลือกมากขึ้น คุณจะนิ่ง คุณจะไม่ได้อะไรมากมายนะคะ คุณจะเปิดรับ ในปักเนี่ยคุณจะเปิดรับ คุณจะคุย ถ้าคนเข้ามาคุณก็จะคุยนะคะ คุณจะคุยแต่คุณจะไม่ได้ให้สถานะหรืออะไรนะคะ คุณจะคุยไปก่อน อาจจะคุยในความสัมพันธ์เป็นแบบเพื่อนไปก่อนด้วยก็ได้นะ สามเหรียญเนี้ยค่ะ มองว่าอาจจะเป็นแบบบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ ก็คือคุยกันเหมือนเพื่อนร่วมงานแต่ ไม่ได้คุยแค่เรื่องงานอะเนาะ หรือว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็คือ เป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนเนาะ จะเป็นแบบเหมือนสถานการณ์แบบ สถานะแบบ friend zone อย่างนี้นะคะ เราจะให้สถานะแบบนั้นนะคะ The High Priestess นะคะ และตัวเราก็คงจะยังไม่อยากบอกใครอะในปักนี้อะนะคะ เราอยากพูดอยากคุยกับเขาอยู่ แต่ว่าเรามองว่าการที่เราจะบอกใครหรืออะไร เราจะต้อง ชัดเจนก่อนนะคะ กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็จะเปิดรับคนเข้ามาคุยแหละ แต่ว่าเนี่ยนะคะ มันจะยังไม่มีสถานะนะคะ เราก็ยังไม่อยากบอกใครด้วยนะคะ อยากเรียนรู้ไปก่อนนะคะ ไม่อยากให้สาธารณชนรับรู้อะค่ะ จนกว่าคุณจะมั่นใจนะคะ ว่าเขาคือ The Star ของคุณอะ บางคนน่ะ สองดาบนะคะ รักออนไลน์นะคะ รักออนไลน์และมีคนคุยเยอะด้วยนะคะ พลังงานที่เข้ามาเพิ่มนะคะ มีชาว ราศีกุมด้วยนะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เขาเองอาจจะเป็นนายแบบนางแบบด้วยนะคะ นายแบบนางแบบดารานักแสดงนะคะ หรือคนที่ต้องอยู่ในสปอตไลท์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีบุคลิกที่ เด่นชัดเป็นของตัวเองนะคะ มีบุคลิกที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ แล้วก็มีเซ็กแอปพีลด้วยนะคะ คนคนนี้นะ อือฮึ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เข้ามาเยอะนะคะ ปักนี้ โอเค เรามาดูกันนะคะว่า Oracle จะแนะนำอะไรนะคะ ชาวธาตุลม ขอโทษค่ะ ชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ โอเค You are exactly where you need to be นะคะ Keep going forward and abundance is pouring into your life นะคะ เขาบอกนะคะว่า ชีวิตของเรามันมีแต่เรื่องสวยงามนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่เรื่องที่มีความสุข เรื่องสนุกๆในชีวิตเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ขอเพียงแค่ว่าให้เราอะค่ะ พาตัวของเราอะเข้าไปเจอจุดๆนั้นนะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะทำให้ตัวของเราอะค่ะ ไปอยู่ในที่ไหนก็ได้นะคะ ที่เราต้องการ หรือความรักความสัมพันธ์ก็ตาม เราสามารถเลือกได้นะคะ จงเลือกมันนะคะ เราสามารถที่จะพาตัวเราไปเลือกใครก็ได้ ไม่ต้องเป็นตัวเลือกของใครนะคะ เห็นไหม นี่ เดินต่อไปข้างหน้าค่ะนะคะ ถ้าเจอคนที่ใช่ก็ go on นะคะ ทำได้เลยนะคะ เลือกได้เลย ตัวเราเลือกได้นะคะ เรามาดูกันว่า Lovers อยากที่จะแนะนำอะไรคะ ใบนี้ดีกว่า โอเค หมอเลือกใบนี้นะคะ Forgiveness นะคะ Stop focusing on energy on past events, for life is too precious to waste. You create your reality by what you think, dream and imagine. Lovers นะคะ อยากที่จะบอกนะคะว่าจงให้อภัยค่ะ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยให้หยุดคิดนะคะ เรื่องที่มันไม่ดีนะคะ พลังงานอะไรที่ มันเกิดขึ้นในชีวิตอะที่มันทำให้เรารู้สึกเสียใจหรือผิดหวัง เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแย่อย่างเงี้ยค่ะ จงให้อภัยนะคะ แล้วก็ หยุดคิดนะคะ กับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะคะ ให้โฟกัสไปกับ สิ่งดีๆนะคะ เพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างความฝัน หรือสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณจินตนาการเนี่ย ตัวของเราอะสามารถทำให้มันเป็นจริงได้นะคะ แต่เราต้องให้อภัยเรื่องราวในอดีตก่อนนะคะ นี่คือสิ่งที่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อในนะ ไปต่อไปข้างหน้านะคะ ด้วยความ มุ่งหวังแล้วก็พลังบวกนะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนโสดธาตุไฟ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องของแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ สวัสดีค่ะ